ฝันเห็นคุก เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะมีความเครียดอย่างมากนะครับ ท่านจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยและ อ่อนล้ากับสิ่งต่างๆที่มาในชีวิตของท่านนะครับ มีความรู้สึกว่าต้องแบกภาระหนักในเรื่องต่างๆ มีความกดดันอย่างมากนะครับ ท่านอาจจะพบว่างานที่ทำอยู่จะมีจำนวนมาก มีจำนวนเยอะจนเกินกำลังที่ท่านจะรับมันได้นะครับ มีงานเข้ามาให้ท่านทำตลอดนะครับ ไม่ได้หยุดนะครับ ระวังนะครับในเรื่องการทำงานหนักมากจนเกินไปนะครับ ส่งผลให้อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพได้นะครับ ในเรื่องเงินก็ยังถือว่าไม่ลำบากนักนะครับ แต่ก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการหาเงิน เพราะว่าค่าใช้จ่ายท่านต้องรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะครับ เรื่องความรักนะครับ ท่านอาจจะยุ่งกับเรื่องงานมากจนเกินไปนะครับ จนไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าคนรักไม่เข้าใจในจุดนี้ก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับ ในคนโสดนะครับ หากรักใครชอบใครนะครับ ก็อย่าเพิ่งรุกนะครับ หรือว่าพยายามเรียกร้องจากอีกฝ่ายมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าท่านอาจจะถูกรำคาญได้ ใบที่สองนะครับ ในระยะนี้เรื่องสัมพันธภาพของท่านกับคนรอบข้างในช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างราบรื่นดีนะครับ อาจจะมีการพบปะหรือนัดเจอเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับ ได้ใช้เวลาไปเที่ยวร่วมกันออกไปกินข้าวนอกบ้านด้วยกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ หากต้องการความช่วยเหลือท่านก็จะได้รับความร่วมมือจากเขาเหล่านั้นเป็นอย่างดีนะครับ ท่านจะรู้สึกสดชื่นนะครับ รวมถึงคนรอบข้างนะครับ ก็จะ มีมิตรภาพที่ดีต่อท่านนะครับ สุขกายสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกันนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ในเรื่องสัมพันธภาพในช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคลงตัวดีนะครับ รวมทั้งคนรอบรอบข้างตัวท่านก็ มองว่าตัวท่านกับคู่รักก็เหมาะสมกันดีนะครับ เป็นคู่ที่น่ารักนะครับ แล้วก็เป็นมิตรแท้เป็นคู่แท้น่าคบกันได้นานๆ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านรักษามิตรภาพรักษาสัมพันธภาพนี้ให้ดีนะครับ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้ท่านก็จะรู้สึกสบายสบายนะครับมีความปรารถนาดีนะครับกับ ผู้คนรอบข้างนะครับอยากให้เขามีชีวิตราบรื่นเหมือนเรานะครับไม่อยากให้เจอปัญหาหรือขัดแย้งกับใครนะครับท่าน จะมีความรู้สึกว่าชีวิตนะครับในช่วงนี้ค่อนข้างลงตัวนะครับและเป็นไปได้ว่าความคาดหวังเอาไว้นะครับใน ในขณะเดียวกันนะครับอาจหมายถึงนะครับท่านเองอาจจะมีความ กังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักอยู่นะครับหากมีการเลิกรา ในคนรักไปก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็อาจจะรู้สึกอยากจะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือในบางท่านก็จะมีความคิดที่จะหารักอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่านะครับเป็น ระยะเวลาที่ อยากได้ใครสักคนเข้ามาดูแลจิตใจนะครับสามารถรับฟังนะครับอยู่เคียงข้างคุณได้นะครับ ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับชีวิตท่านอาจจะรู้สึกว่าขาดขาดยังไงไม่รู้นะครับอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับเป็นระยะเวลาที่ท่านอาจจะรู้สึกมีความยากลำบากนะครับหรือว่าบางท่านอาจจะเกิดความผิดหวังเกิดขึ้นนะครับควรใจเย็นและตั้งสติให้มากๆนะครับหากคิดจะเริ่มโครงการใหม่ๆนะครับโครงการอะไรใหม่ๆขอให้เคลียร์ปัญหาเก่าที่คาราคาซังอยู่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ไม่ยุ่งยากตามตาในภายหลังงานเดิมก็ไม่เสร็จงานใหม่ก็เอามาอีกนะเพราะมันก็ สรุปก็ไม่เสร็จเลยสักอย่างเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านดูดีๆนะครับในเรื่องของการงานท่านมีโอกาสเปลี่ยนงานค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามนะครับแต่หากอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงทุกรูปแบบงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลงานเกี่ยวกับความเจ็บป่วยงานเกี่ยวกับแก๊สการขุดเจาะน้ำมันอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกกับดวงท่านในช่วงนี้ไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนงานก็ได้นะครับการเงินก็ถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะขาดขาดอยู่นะครับอาจบางท่านก็อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรระมัดระวังเรื่องรายจ่ายให้มากนะครับความรักนะครับก็ต้องระวังนะครับบางคนก็อาจจะทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นต้องแยกทางจากกันไปเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีความผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นด้วยนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับก็ ในตอนนี้ก็จะมีระวังเรื่อง ความเจ็บความป่วยเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่ดวงไม่ค่อยดีนะครับเรียกว่าดวงตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมั่นทำบุญให้มากๆนะครับจะช่วยบรรเทาสิ่งต่างๆให้ ดีขึ้นนะครับถ้าเป็นไปได้การแก้เคล็ดในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านทำบุญนะครับไปบริจาคโลงศพนะครับ กับ มูลนิธิต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะช่วย ผ่อนหนักเป็นเบาได้ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขสิบ หมายเลขสี่ หมายเลขสอง และหมายเลขสิบสาม ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขสอง หมายเลขสี่ หมายเลขสิบ และหมายเลขสิบสาม